สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รื้อเขาวงกต ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยกรณีตามมาตรา หกสิบแปด ซึ่งได้มีมติ แปดต่อศูนย์ ให้ยกคำร้อง เหตุเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง ไม่เป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา หกสิบแปด นั้น เนื่องจากมีความไม่ชัดเจนในหลายประเด็นด้วยกัน ทั้งคำวินิจฉัยกลางและคำวินิจฉัยส่วนตน จึงเป็นที่มาของความลังเล ที่รัฐสภายังไม่กล้าเดินหน้าลงมติวาระสาม ทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ยกเลิกคำสั่ง ที่ให้รัฐสภาชะลอการลงมติวาระสามไว้ก่อน จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแล้วก็ตาม ที่น่าสังเกตก็คือ ทางเลือกอีกสองทาง ที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและความขัดแย้ง โดยไม่เดินหน้าลงมติวาระสามไปเลย ซึ่งได้แก่การทำประชามติก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ และการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้น น่าจะทำไม่ได้ ถึงทำได้ก็ไม่ใช่ทางออกที่ดี เพราะประการที่หนึ่งไม่มีกฎหมายรองรับ และประการที่สอง ไม่สามารถตอบโจทย์ที่ว่า รัฐสภาจะทำอย่างไรกับร่างรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง ที่พิจารณาจนจบวาระสองและค้างค้างการพิจารณาวาระสามอยู่ในขณะนี้ได้ เนื่องจากเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการทำประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอาศัยมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั้น ไม่สามารถทำได้ แต่ถึงจะทำได้ก็ไม่มีผลผูกพันที่รัฐสภาจะต้องปฏิบัติตาม ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้น ถ้าเสนอในนามคณะรัฐมนตรี ไม่สามารถทำได้แน่นอน เพราะคณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบาย และเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับไปแล้ว ครั้นจะให้สส เสนอแก้ไขเป็นรายมาตรา โดยไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ก็ดูประดักประเดิดอย่างไรชอบกล แต่ที่สำคัญ มันก็ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาวาระสามอยู่ดี ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ ว่าไปแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นเขาวงกตอย่างที่พูดไว้เมื่อตอนที่แล้ว ด้วยเหตุนี้ทางเดียวที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ ก็คือต้องแก้ไขทั้งฉบับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่ได้แถลงต่อรัฐสภา และที่สำคัญได้ดำเนินการมาจนเกือบจะครบทุกขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง แล้ว ขาดอีกนิดเดียว คือลงมติวาระสาม แล้วนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไปเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราก็ดี การทำประชามติตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญก็ดี ที่นำมาใช้เป็นเหตุผล ในการชะลอการลงมติวาระสามออกไปอีก สามหรือสี่ เดือนตามข่าวก็ดี อาจทำให้รัฐบาลอยู่ได้ และรัฐสภาอยู่ได้ แต่ประเทศเดินหน้าไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาชาวโลก ที่จะมองว่าการที่รัฐสภาไทยไม่สามารถเดินหน้าลงมติวาระสามได้ ถึงแม้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องไปแล้ว ย่อมแสดงว่าประเทศนี้มีปัญหา เพราะขนาดรัฐสภา ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทางด้านนิติบัญญัติ ยังไม่สามารถทำตามอำนาจหน้าที่ของตนได้ รัฐธรรมนูญเขาวงกตฉบับนี้ มีปัญหาที่ต้องแก้ทั้งฉบับเท่านั้น ถามว่าดูจากอะไร คำตอบก็คือดูจากหกเรื่องใหญ่ๆได้แก่หนึ่ง เรื่องที่มา สอง เรื่องปรัชญา สาม เรื่องเนื้อหา สี่ เรื่องเป้าประสงค์ ห้า เรื่องโครงสร้าง และหก เรื่องสถานะความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มาจากการรัฐประหาร และสืบทอดกฎหมายเถื่อนที่ถ่ายโอนมาจากบรรดาประกาศคณะปฏิรูปการปกครองจำนวนกว่า สามสิบ ฉบับ รวมทั้งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้โดยอ้างประชาชนบังหน้า ในการทำประชามติแบบมัดมือชก สอง เรื่องปรัชญาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นเผด็จการจารีตนิยม มองเห็นประชาชนเป็นเป็นเพียงแค่พลเมืองชั้นสอง มองเห็นการเลือกตั้งเป็นแค่การเลือกหัวหน้าคนงาน เรื่องที่สามคือเรื่องเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นการสืบทอดอำนาจ ขยายเขตอำนาจ และนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารและพวกพ้อง สี่ เรื่องเป้าประสงค์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีวาระแฝงเร้นโดยใช้ตุลาการภิวัตน์เป็นเครื่องมือ ในการยึดอำนาจจากฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ห้า เรื่องโครงสร้างของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ว่าไปแล้วเป็นเสมือนสมรภูมิรบทางการเมือง และขุมทรัพย์มหาศาลที่ได้มาจากการปล้นอำนาจประชาชนเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย ร้อยสี่สิบเก้า จึงทำให้การเมืองไม่นิ่ง มีการแย่งชิงกันตลอดเวลา และไม่ให้ความสำคัญต่อผลของการเลือกตั้ง หก เรื่องสถานะความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา เพราะที่ว่าสูงสุดและใหญ่กว่า ก็คือใหญ่กว่าประชาชนเท่านั้น นอกนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ดูว่าจะเล็กกว่าทั้งสิ้น คือเล็กกว่าพรบกฎอัยการศึก เล็กกว่าพรบพรกฉุกเฉิน เล็กกว่าพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เล็กกว่าพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม เล็กกว่าศาลรัฐธรรมนูญ และเล็กกว่าแม้แต่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารื้อเขาวงกตก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ